ค่ะ 4 5มาด้วยกันใช่ไหมคะ 6 7ค่ะ 8 9
ครับพี่มากครับผม
เชิญเลยค่ะ
ครับผม
แล้วก็ ยังไม่มีใบยินยอมนะคะเป็นใบที่สอง
ขออนุญาตครับ
ไม่เขียนหัวกระดาษ
โอเค ขออนุญาตนะครับ
HR 031นะคะยังไม่มีใบยินยอมค่ะ ค่ะ ขอใบยินยอมตรงนี้มีอะไร
ท่านที่มาจากแถวด้านนี้นะคะให้มาติดต่อนักสังคมสงเคราะห์ตรงนี้ก่อนนะแต่ถ้ามาจากแถวด้านนี้นะคะติดต่อเจ้าหน้าที่ศึกษาด้านในเมื่อเซ็นเอกสารเสร็จนะ
ครั้งแรก ตรวจ เดือนพฤษภา พฤษภา พฤษภาครับต้นเดือนพฤษภา รับที่จาก
เขียนก่อนค่ะเขียนเอกสารก่อน
น้ำจำไม่ได้
ตรงนี้แล้ว
ครับผม
นะคะใครกรอกข้อมูลเสร็จแล้วมาเข้าแถวนะคะ กรอกข้อมูลเสร็จแล้วมาเข้าแถว
ท่านที่รับเอกสารจากคุณพยาบาลนะคะรบกวนกรอกเอกสารให้เรียบร้อยก่อนนะคะเพราะว่าโต๊ะจะใช้สำหรับผู้ที่กรอกเอกสารเสร็จแล้วนะถ้ามานั่งเขียนแล้วก็จะนั่งรอกันไปนะคะต้องขอโทษด้วยวันนี้พื้นที่มันค่อนข้างจำกัดนะ รบกวนเขียนมาให้เสร็จก่อนค่อยมาต่อแถวนะคะเจ้าหน้าที่จะได้ตรวจเอกสารอย่างเดียวนะ
เดี๋ยวรบกวนขอที่อยู่ปัจจุบันด้วยนะครับ
โต๊ะนะคะ
เรียบร้อยแล้วครับ ก็ ขอข้อมูลเบื้องต้นแล้วนะฮะ
ผมนั่งเขียนตรงนี้เดี๋ยวรอต่อแถวตรงนี้ก่อนค่ะ อันนี้เสร็จแล้ว มาจากโต๊ะเจ้าหน้าที่ไปหาคุณผู้ชายค่ะ
เชิญครับผมขอโทษนะฮะ
ของคุณมาเลยค่ะ ของคุณมาจากโต๊ะฟ้าใช่ไหม
ครับผม
เข้าช่องเลยค่ะถือบัตรประชาชนไว้จ้า
ครับผมโทษนะ ครับผมครับครับ
เดี๋ยวรอต่อแถวนี้เลยเดี๋ยวนักสังคมตรวจเองตรงนู้นไม่ต้องไปแล้วช้าแล้วนักสังคมตรวจให้เองเลยค่ะ ของคุณอาทิตย์ค่ะยื่นบัตรประชาชนของเรานะคะเสร็จจากนั้นสังคมไปเดินอ้อมไปเก้าอี้แถวสุดท้ายนะคะ
ครับผม ผมไปตรงไหนครับ
เก้าอี้นะอ้อมคุณชุดสีขาวไปเก้าอี้แถวสุดท้ายค่ะ
ครับผมมาครับ
บัตรประชาชนไว้นะคะบัตรประชาชนกับบัตรคิว
ครับผมมาตรวจรอบสองวันนี้นะฮะสะพานพระราม 8นะครับ ก็อีกรอบหนึ่งนะ ผม <laughs> ขอโทษนะ
อันนี้เขียนชื่อนามสกุลในวงเล็บให้ด้วยครับตรงข้างบนแล้วก็ในวงเล็บ
ผมมีอะไรขาดตกไหมฮะ
เขียนแค่ข้างบนใช่ไหมคะ
อันนี้ที่ HR เนาะเสี่ยงสูงเปล่า
อะไรฮะ ไม่สูงครับคือในที่ทำงานมีคนเป็นอยู่แต่ผมไม่ได้ใกล้ชิดนะ
ที่โต๊ะสุดท้ายเลยนะโต๊ะที่ไม่มีคนนั่งอะครับ
ครับ ครับผมครับครับครับ ขอโทษนะฮะ ขอโทษนะ ใช่ครับผม จำได้ไหมจำได้เนาะ ผมฮะ ดูคลิปใช่ไหม ผมมันเซ็ตวิดีโออยู่ครับ ใส่หมวกได้ใช่ไหม จำได้กัน บันทึก รอบสองฮะ เขาจำได้นะครับว่ามาแล้ว รู้ผลนานไหม 2 วันนะแจ้งทางเอสเอสเหมือนเดิมนะฮะ HR ไม่ถึงว่าฝ่ายบุคคลใช่ไหมฮะ ก็คือมีเพื่อนร่วมงานเป็น เพื่อนร่วมงานก็คือว่าไม่ได้ใกล้ชิดกันหรอกแต่ว่าเขาเป็นพนักงานผมเป็นบุคลากร ในสถานที่ทำงานเดียวกัน กินข้าวไม่ได้กินครับก็คือผมตั้งข้อสังเกตแต่แรกแล้วแกป่วยปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บผมก็ห่างอ่ะ ผมก็พยายามห่างแล้วสุดท้ายแกมาตรวจเป็นจริงๆก็เลยทางที่ทำงานก็เลยให้มาตรวจใหม่ คือตั้งข้อสังเกตแล้วแกก็ คือว่าเราเห็นแกป่วยปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเราก็สงสัยแล้วฮะผมก็เลยไม่ได้ใกล้ชิด แต่ว่าที่ทำงานก็ให้บังคับคือว่ามีกฎให้มาตรวจอีกรอบนะเพื่อความสบายใจครับผม ครับผมใช่ฮะ อะไรฮะ ซอย ราชวิถี21นะซอยวัดพระคุนีนาถนะฮะ เอาง่ายๆเลยผม <laughs> เป็นลูกศิษย์วัดพระคุนีนาถ เหมือนกับว่าอยู่ข้างหลังวัดพระคุนีนาถนะฮะ295 ซอยวัดพระคุนีนาถ ตั้งกล้องนะเราจะได้เห็นหน้าชัดๆ <laughs> กลัวลมกลัวกล้องเปลว 083 889 8805ครับ ครับผม อะไรฮะ อาภิรักษาครับผม ผมลงก็มาตรวจโควิดครับผมครั้งแรกเลย อาภิรักษาคนได้นะฮะผมก็ เห็นการทำงานเลยบันทึกไว้ไม่นึกว่าจะมาตรวจอีกรอบนะฮะ ครับผม ขอบคุณมากอาภิรักษาอะไรครับจำชื่อเลย ครับครับผมขอบคุณมากฮะขอบคุณมากครับ ครับผม มาแล้วครับผม เขาถามชื่อช่อง YouTube ผมด้วยนะฮะ สงสัยเขาก็จะ มาชมช่อง YouTube นะฮะครับผม เดี๋ยวผม คิวตรวจตรงไหนนะต่อนะ
เอาจองมาเลยเล็งมาเลยตั้งเลยเอามาไหนบอก
ฮะ สั่ ง <laughs> ไปก่อน
เอาด้านหลังนี่ได้ไง
ครับผม
แล้วต่อนี่เลย
ครับมาครับ
เล็งให้สวย
<laughs> ลง YouTube เลยนะฮะอาทิตย์รักษาวันนั้นผมลงไปละ
โอเคได้เลยครับ
<laughs> ขอบคุณการทำงานนะ
ครับเชิญ
ครับผม
เดี๋ยวนี้ขึ้น
มันจะปิ้วเนี่ย
ตู้ไหนนะไม่ โอเค เชิญครับเชิญได้เลย
กลัวโทรศัพท์ล้ม กลัวโทรศัพท์ล้ม อาทิตย์รักษาครับ
โก้
ล้มไหมล้มไหม
ผมเหยียบไม่ทัน
อ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะ ขอบคุณมากขอบคุณมากครับผม โทรศัพท์เกือบล้มนะกลับแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับผม
เดี๋ยวนั่งไปนั่งก่อนไม่ต้องไปห่วง
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนนะ ครั้งแรกมาตรวจมีคนจำได้นะครับผม เจ้าหน้าที่จำได้บอกลงอยู่ใน YouTube อาทิตย์รักษานะฮะ กลับแล้วนะครับขอบคุณนะครับที่รับชม ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับ แคล้วคลาดโควิดทุกคนทุกท่านนะฮะ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับผม ตรวจรอบสอง เรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> ครับ